นางเอกหน้าฟันลุงจรัสสุดหล่อน้องบลู นี่คือน้องบลูครับรุ้งจรัสนะครับ เธอตอนนี้นะครับว่าที่บัณฑิตใหม่มอกรุงเทพครับ นิเทศศาสตร์นะครับ ซึ่งจะเป็น บัณฑิตอยู่นะครับข้างหน้านี้และก็ติดรายการทีวีเธอนะครับกอไก่ฮอนพูดครับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองวันอาทิตย์หกโมงเช้าครับน้องชาติคอมเมเดี้ ติดตามชมนะครับสนุกสนานทีเดียว ผิดทางรักครับ วันนี้น้องบัวระบาดเป็นอุตสาครับ
หญิงชาวเขา สาวชาวป่า เหมือนกีบพกาหอมหวนปรีเปร่งปรัง ดังเนื้อนวล ดังลำดวน โด่งดัง แม่บริสุทธิ์ ผุดพอง ผิวเหลืองดังทองมาทา เหมือนกับดอก บุพา ตระการตา สะพรัง แม่เรืองรองผุดพองทั่วประดุจดอกบัว ใบ บาง
วันนี้น้องบลูรับบทบาทเป็นอุสานะครับสาวชาวป่า เธอมีอาชีพ เก็บฟืนเก็บผักนะครับ
พูดอะไร
พูดอะไร หนูพูดอะไร
พูดอะไรล่ะ
หนูไม่ได้พูดอะไรสักหน่อยหนูร้องเสร็จหนูก็นั่งเรียบร้อย
เรียบร้อยอะไรบอกอะไรสวยล่ะ จะมาชมสิ
ก็ชมไงจะตั้งมงกุฎเป็นนางเอกอยู่แล้ว
โอ้
หนูก็พี่ปุ้ยต้องระวังตัวแล้วเนี่ย ต้องจะเสีย
ใครเผลอไม่ได้ขโมย
ไว้ใจไม่ได้
ทิศอีกเที่ยวทิศ
เดี๋ยวเราจะไม่ได้ตีฮะ
นก
กระโถนหน่อยไหม
นกอะไรอ่ะมันบินกระดูกกระดูก
ลิเกพิจิตร
มันโผพิน บินพรุบ เข้าไปในหุบ รูหิน ตัวผู้มันร้องแวกแวก ตัวเมียเลยแหกหินบิน
ร้องก่อนอะไรใจไม่ดีเลย
ทำไมล่ะ
ร้องอะไรก็ไม่รู้น่าเกลียด
หุบเข้าหุบออกเนี่ย
อะไรหุบเข้าหุบออก
นกกระแต
อ๋อเราก็คิดว่าอะไรขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
ไม่
พี่ พี่มุกสุดารัตน์นะคะ
ไม่รู้เดินมาแล้วมันต้องมี
ขอบคุณพี่มาตอยนะคะ พี่มด
พี่มดพี่มด
พี่มด ขอบคุณพี่มดด้วยนะคะ
ขอบพระคุณครับให้คุณแม่ทุนหัว สาธุ
อย่าลืมนะครับวันอาทิตย์หกโมงเช้ารายการกอไก่ห้องคู่ครับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับพบกับน้องบลูนะครับพิธีกรสาวสวย
สวย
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 ตัวฉันเองมีชื่ออุสา
อุตสา
พี่ล่ะ
ชื่อกระสอบ
พี่กระสอบ
ใช่นี่เมื่อเย็น
ทำไมเหรอ
ไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า
ยังไม่ได้เข้าเลยทำไมอ่ะ
โอ้โหอย่างก็ไปผับแน่
ทำไมเหรอ
ไฟปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ
ไฟจะเสียหรือเปล่า
ก็ไม่รู้
เขายังไม่ได้เปลี่ยน
แล้วห้องน้ำที่นี่แปลก
แปลกยังไง
ไม่มีกรนะ
อ้าวไม่มีกรแล้วทำยังไงอ่ะ
อืม สงสัยเนนรักไม่ขายมั้ง
เนรักไปขาย
ไม่มีทำยังไงล่ะฉันก็ต้องใช้สายไฟดึงกันสิ
โอ้ น่าสงสารใครก็จะแอบดูพี่
ก็ต้องมีบ้างแน่
นี่พี่
อะไรสา
ชีวิตของฉันนะขาดทั้งพ่อและแม่ก็มีพี่นี่แหละที่คอยดูแลมาโดยตลอด
โอ้ก็เหลือแค่สองคนพี่น้อง
ใช่แล้ววันนี้ฉันนะอยากจะไปเที่ยวตลาดจังเลยของในครัวหมดแล้ว
ไปตลาด
ใช่
มันจะดีนะ
พี่ได้พูดยังไงเข้าใจยากจังเลย
ก็มันจะดีไงไปตลาดก็ของในครัวหมดซื้อกับข้าวกับปลามาตุนไว้เผื่อน้ำท่วม
พี่อยากไปซื้ออะไรหรือเปล่า
พี่จะไปซื้ออะไรแล้วพี่ก็ซื้อกับข้าว
ไปกับข้าว
ใช่จะให้พี่ซื้ออะไรมองหน้ามองตาแล้วพี่ซื้ออะไร
ไม่ ฉันก็แค่ถามจะมาทะเลาะกันทำไมล่ะ
ก็หนุ่มมีเลสอะไรอ่ะ
งั้นไปดีกว่านะพี่เนาะเดี๋ยวเราสาย
ไป ไปไป
เจ้า จะ ตั้งใจ เอ่
อุตสาห์และกระสอบไปตลาดเพื่อหาซื้อของ
ย ไม่อยู่ช้า
ในความเป็นผู้หญิงของเธอ
และชวนกัน มุ่งหน้า ในครานี้ ไปนะ ออกไปเที่ยวดังใจว่า เอ่ย ไม่รู้รี
ไปสา
เจ้าอุตสาคนดี
มัวอะไรเนี่ย
เอ่ยจะรีบไป
รีบอะไร
อุตสาหและอุตสาหออกเดินทางไปเพื่อหาซื้อของประทินผิว
ร้อนตั้งแต่ออก
ไป
สร้างความสวยความ
จากบ้านนี่
รีบไปเร็ว
งาม